สวัสดีครับ พบกับรายการ TMB ONE Click One Minute ทันโลก ประจำวันศุกร์ที่ ยี่สิบหก สิงหาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ครับ ค่าเงินดอลลาร์ซื้อขายอยู่ในช่วง สามสิบสี่จุดห้าห้า ถึง สามสิบสี่จุดหกสอง บาทต่อ ยู เอส ดอลลาร์ในช่วงวันที่ผ่านมานะครับ และในเช้าวันนี้ซื้อขายอยู่ในระดับ สามสิบสี่จุดห้าห้า บาทต่อ ยู เอส ดอลลาร์ เรายังพบว่าผู้ค้าส่วนใหญ่ยังจับตามองไปที่งานสัมมนาประจำปีของธนาคารกลางสหรัฐที่เมืองแจ็คสันโฮลมลรัฐไวโอมิงในคืนวันนี้นะครับ ในขณะที่ค่าเงินในตลาดเกิดใหม่เริ่มอ่อนค่าเมื่อเทียบกับ ยู เอส ดอลลาร์แล้ว หลังจากทิศทางตัวเลขเศรษฐกิจสหรัฐเริ่มดีขึ้นไม่ว่าจะเป็นยอดคำสั่งซื้อขายสินค้าคงทน หรือตัวเลขการรับสวัสดิการการว่างงานที่ยังดีนะครับ และในช่วงนี้เรามองว่าค่าเงิน ยู เอส ดอลลาร์มีโอกาสที่จะค่อยๆปรับตัวแข็งค่าขึ้นได้ครับ อย่างไรก็ตามเรายังเชื่อว่าวันนี้น่าจะไม่มีการซื้อขายมากนักนะครับ โดยคาดว่า ยู เอส ดอลลาร์จะอยู่ในช่วง สามสิบสี่จุดห้าศูนย์ ถึง สามสิบสี่จุดหกศูนย์ บาทต่อ ยู เอส ดอลลาร์ ค่าเงินยูโรจะซื้อขายอยู่ในช่วง สามสิบแปดจุดแปดหนึ่งสองห้า ถึง สามสิบเก้าจุดสองเจ็ด บาทต่อยูโร และค่าเงินเยนจะซื้อขายอยู่ในช่วง ศูนย์จุดสามสี่สองเก้า ถึง ศูนย์จุดสามสี่หกเจ็ด บาทต่อเยน และพบกันใหม่สัปดาห์หน้าสำหรับสัปดาห์นี้สวัสดีครับ